สวัสดีครับ รวมคันเบสหน้าดินของอาชิโน่ทั้ง 3 รุ่นมาให้เลือกครับ ตั้งแต่ราคาถูกราคากลางแล้วก็ราคาดี มีรุ่นเซียเกตไทคูนไมสโตนเป็นคันเบสหน้าดินของอาชิโน่ทั้งหมด มีให้เลือก 3 แบบนะครับ คันกาไฟทั้งหมดนะครับ เกรดกาไฟทั้งหมด IM8 นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มจากคันถูกสุดแล้วกัน จากซ้ายไปขวานะครับก็คือ อาชิโน่เซียเกตครับผม อาชิโน่เซียเกตขนาด 9 ฟุตครับ เป็นคันเบสตกปลาหน้าดินหรือชายฝั่งนะครับ กาไฟ IM8 เนื้อ blank เป็นกาไฟเงาๆแบบนี้ คันนี้นะครับยาว 9 ฟุต วางไกด์ทั้งหมด 11 ตัวนะครับผม ส่วน weight คันเนี่ย 15-30 นะครับ weight คัน weight เหยื่อ 80 ถึง 160 กรัม เรียกได้ว่าตีหน้าดินปลาใหญ่ได้ชิวๆเลยนะครับ หรืองานชายฝั่ง 9 ฟุตทำระยะได้ดีเหมาะสม บอกราคาชัดเจนคันละ 590 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้มีถุงผ้าให้พร้อม 590 บาทเท่านั้น แต่สินค้าอันนี้นะครับต้องโทรสั่งหรือแอดไลน์นะครับ เพราะว่าความยาวมันเกินที่ขนส่งในระบบจะรองรับนะครับผมต้องคุยกันนอกระบบนะครับผม รุ่นที่ 2 ก็คือรุ่นไทคูนรุ่นนี้รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นคันหน้าดินในตำนานอีกคันหนึ่งเลยของอาชิโน่แต่อันนี้มาในรูปแบบของคันเบสนั่นเอง ยาว 9 ฟุต วางไกด์ 11 ตัว weight 15-25 ครับผม ตัวเนี้ยดำก๊อกเคลือบนี่ครับ ตูดก็จะมีวงแหวนนะครับ ตรงตูดสุด resist ก็เป็นของอาชิโน่ยาว 9 ฟุต นี่ครับอาชิโน่ไทคูนคันเบส 9 ฟุต คันละ 650 บาท บอกราคาไปเลยครับ ไม่มีกั๊กชัดเจน นี่ครับ พันไกด์สวยๆ จะออกแบบเขียวๆขี้ม้าแบบนี้เป็นสไตล์ของไทคูนอยู่แล้ว ส่วน blank ก็เป็น blank กาไฟเคลือบเงา 9 ฟุต วางไกด์ 11 ตัว weight 15-25 ครับ กับอาชิโน่ไทคูนอีกหนึ่งรุ่นที่ราคากลางๆของคันเบส แล้วมารุ่นท็อปสุดของอาชิโน่นะครับ ต่อไปจะเป็นรุ่น Milestone ก็คือรุ่นนี้ จุดเด่นคือ blank มันเป็นพันลาย X Cross เพิ่มเข้ามานั่นเองครับผม พอพันลายเพิ่มขึ้นมาคันก็จะมีความแข็งขึ้น คือ weight 15-30 ก็จะมีแหวนตกแต่งคันเพิ่มขึ้นมานะครับผม นี่ครับ Milestone 9 ฟุต weight ระบุไว้เลยครับ 15-30 เป็นคันหน้าดินนะครับ หรืองานชายฝั่งนะครับ คันเบส วางไกด์ 11 ตัวเหมือนกัน พันตะเข็บด้วยสีเขียวนะครับ เนื้อ blank สวยมากครับ Milestone ผมลืมบอกราคาคันละ 720 บาทเท่านั้น ถูกมากๆครับ มีค่าส่งแบบโอน 100 ถ้าปลายทาง 120 แบบเหมานะครับ กี่คันก็คิดเท่าเดิมไม่บวกเพิ่ม สั่งได้เลยครับ